สวัสดีค่ะ กลุ่มของเรานะคะคือกลุ่มการวัดสัญญาณชีพค่ะ ดิฉันนางสาวบุษราเจสันค่ะ
ดิฉันนางสาวพันวิราชข้องใจชนค่ะ
ดิฉันนางสาวบัชรตาเยค่ะ ดิฉันนางสาวนุริซันสาและแม่ค่ะ
ดิฉันนางสาวบุษรินเจมากค่ะ ดิฉันนางสาวปรมียะกุค่ะ
ดิฉันนางสาวนุรไอนูนสาเอค่ะ ดิฉันนางสาวนุรยาตีสามเมค่ะ
ดิฉันนางสาวฟัตลีนาเบิร์ตโอค่ะ
ดิฉันนางสาวฟัตวาสาและค่ะ
กระผมนายฟันดีเดราโพครับ
สัญญาณชีพหรือ Vital Sign คืออาการสำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตที่ช่วยบ่งบอกถึงความปกติหรือความผิดปกติของร่างกายนะคะ ซึ่งประกอบด้วย 4 อาการดังนี้ค่ะ 1. อุณหภูมิ Temperature อุณหภูมิปกติร่างกายของคนเราต้องอยู่ที่ 36.4 ถึง 37.4 องศาเซลเซียสนะคะ 2. ชีพจรหรือเพาปกติคนเราจะเต้นอยู่ที่ 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาทีค่ะ 3. การหายใจ respiration หรือ R นะคะ คนเราหายใจต่อ 1 นาทีจำนวน 16 ถึง 20 ครั้งต่อนาที 4. ความดันโลหิตหรือ blood pressure ความดันโลหิตค่าปกติจะอยู่ที่ 90/60 ถึง 140/90 ค่ะ ข้อควรห้ามในการวัดความดันนะคะ ห้ามวัดความดันแขนที่มีหลอดเลือดสำหรับฟอกไต หรือแขนข้างที่ผ่าตัดเต้านมตัดต่อมน้ำเหลืองออกค่ะ 5. ออกซิเจน sat ออกซิเจน sat saturation ออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ ค่าปกติคนเราต้องอยู่ที่ 95 ถึง 100 ค่ะ หากต่ำกว่า 85 ถือว่ามีความผิดปกตินะคะ
วัตถุประสงค์ของการวัด vital sign นะคะ 1. เพื่อประเมินสภาพของผู้ป่วย 2. เพื่อทราบอาการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วย 3. เพื่อให้การพยาบาลที่ถูกต้องเมื่อพบอาการเปลี่ยนแปลงของสัญญาณชีพค่ะ
วันนี้เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์การวัด vital sign กันนะคะ อย่างแรกคือเครื่องวัดความดันแบบ manual ค่ะ อย่างที่สองคือเครื่องวัดออกซิเจน sat ที่ปลายนิ้วค่ะ ลำดับที่3นะคะจะเป็น stethoscope หรือหูฟังนะคะลำดับที่4จะเป็นประหลอดวัดไข้จะมีอยู่2ชนิดนะคะ มีประหลอดแก้วและประหลอดดิจิตอลนะคะประหลอดแก้วการใช้เราต้องสะบัดก่อน1ครั้งนะให้ตะกั่วไหลลงมาตรงที่เลข3เป็น5นะคะ ส่วนประหลอดดิจิตอลนะคะ อ่านค่าโดยการกด needle นี้ทีหนึ่งนะคะสำหรับอ่านค่า ขออนุญาตเปิดม่านนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุไอนุสาอีเป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ วันนี้จะมาทำการวัด vital sign ให้กับผู้ป่วยนะคะ อย่างแรกคือเราจะทำการวัดอุณหภูมิร่างกายค่ะ ประหลอดที่เราจะใช้นะคะ คือประหลอดดิจิตอลนะคะ กดปุ่มตรงนี้แล้วก็เอาไปวัดที่จักแร้เลยค่ะขออนุญาตนะคะคนไข้ได้ค่ะ ในระหว่างนี้เราจะทำการวัดชีพจรไปด้วย แล้วก็ นับอัตราการหายใจไปด้วยค่ะ ขออนุญาตนะคะคนไข้ อุณหภูมิร่างกายปกตินะคะ 36.7 ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการวัดออกซิเจน sat ที่ปลายนิ้วนะคะ ขออนุญาตนะคะคนไข้ ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตถอดออกค่ะ ค่าความดันของคนไข้ปกตินะคะ ค่าบนอยู่ที่ 120 แล้วก็ค่าล่างอยู่ที่ 80 ค่ะ ให้คนไข้พักผ่อนให้เพียงพอ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ถ้ามีบางอย่างผิดปกติที่เกิดขึ้นกับร่างกายให้รีบแจ้งพยาบาลทันทีค่ะ